สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึง บทวิเคราะห์ทองคำนะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับผม เรามาดูกันว่ามุมมองนะครับในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใน week ลงใน day ลงนะครับผมเราไปดูใน H4 สิ โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูวิเคราะห์ที่มองค้างไว้สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่า low เนี้ยคือ low ชี้ขาด นะครับผมถ้าทะลุ low นี้ได้จะลงแรง นะครับผมแล้วจะไป test ที่ low ของ day เลย นะครับผมโดยที่ไม่ผ่าน demand นี้ นะครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า นะครับราคาก็ ขึ้นไป test นะครับเจ้า supply zone นะครับที่ผมวิเคราะห์ไว้ นะครับตรงนี้แล้วก็ ทิ้งตัวลงมานะครับทิ้งตัวลงมาแล้วก็วิ่งย้อนกลับขึ้นไปอีกทีหนึ่ง แล้วผลสุดท้ายก็ไม่ผ่านก็โดนทุบ นะครับผลสุดท้ายทีนี้ราคาพอหลุด บริเวณนี้นะครับโซนชี้ขาดของผมเนี่ย นะพอหลุดมาได้ปุ๊บ เป้าที่ผมบอกเลยก็คือ โลตรงนี้นะครับแล้วมันก็มา โอเค อันนี้ก็คืออัปเดตต่อเนื่องจาก week ที่แล้วนะครับผม แล้วใน week นี้นะครับเรามองยังไงต่อนะครับใน week นี้นะครับราคาลงมา test ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าหลุด low นี้ได้ก็ จะเปรียบเสมือนดาวนพเคราะห์เรียงตัวเนาะก็คือว่าตั้งแต่ H1 ขึ้นไปเนี่ยนะ จะเห็นพ้องต้องกันหมดว่าจะไปในทิศทางลงเพราะฉะนั้น ในเมื่อเทรนหลักมันลงเนี่ยเราก็โฟกัส sell นะครับโฟกัส sell ตรงไหนนะครับ ถ้า H4 เลยนะครับ H4 เลย ก็จะมีเจ้า supply ตรงนี้นะครับถ้าราคาขึ้นมาก็จะ sell คือเมื่อเช้าตอนแรกเนี่ยผม อัปเดตไปในกลุ่มแล้วเนาะว่า ใน นี่คือโซน H4 นะครับโซน H4 นะ แต่เมื่อเช้าผมอัปเดตไปในกลุ่มว่าตรงเนี้ยนะครับอาจจะเด้งขึ้นไปตรงนี้ นะครับแล้วก็ทิ้งตัวลงมานะครับก็จะคล้ายๆตรงเนี้ยที่ผม มองไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแหละ นะครับเนี่ยก็คือถ้ามันทะลุตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็น swap zone เนาะจาก demand ก็จะเป็น supply ครับก็รอขึ้นไปแต่เผอิญนะครับแรงลงมันค่อนข้างแรงนะครับร่วงลงมาทีเดียว นะก็ไปไม่ถึง นะครับ นะก็ลงมา test ตรงนี้เลยนะครับภายในวันเดียว นะครับเมื่อเช้ายังอยู่แถวนี้อยู่เลย เนาะบริเวณบนๆนะครับ โอเคนะครับแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะครับจุดที่เราจะ โฟกัส sell นะครับนะ ก็จุดหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ นะครับ2โซนนี้นะครับให้เลือก นะครับว่า เราจะ ใช้อันไหนดีนะครับก็ ต้องรอนะครับรอให้ราคาเนี่ยนะครับมันขึ้นมาตรงนี้หน้างานอีกทีนึงนะครับว่า โอเคเราจะ ทำยังไงต่อนะครับก็คือถ้าขึ้นมาแล้วมี divergence นะครับมี hidden divergence อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ อาจจะมอง sell ได้นะครับผม นะ ประมาณนี้สำหรับการมอง follow sell เนาะแต่ทีนี้ถ้ากรณีที่ว่ามันไม่ขึ้นมาล่ะนะถ้ามันไม่ขึ้นมามันทะลุ low day นี้ไปเลยนะครับซึ่งก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าทิศทางหลักเนี่ยเขาลง ถ้ามันทะลุ low day ไปได้เลยก็คือบริเวณนี้ นะครับบริเวณนี้ ถ้าเขาทะลุไปได้นะครับ จุดที่เขาจะไป test ต่อไปเนี่ย ราคาก็จะย่อลึกอีกระดับหนึ่งเลยนะครับก็จะมาที่ บริเวณนี้เลยนะครับ1656นะครับ1656โดยประมาณนะ1656หรือ ถ้าเราดูใน day ดีๆเนี่ย นะครับเป็นไงครับตามสูตรนะครับว่า RSI เนี่ย ที่ผมเคยวิเคราะห์ไปตั้งแต่แรกแล้วว่าขึ้นมาอย่างน้อยๆเนี่ย RSI ประมาณเกือบๆ50เนี่ยแล้วเขาก็จะพักตัวอิ่มแล้วแล้วเขาก็จะทิ้งตัวลงมานะครับนะ ก็เป็นไปตามนั้นนะครับผมมาแล้วเขาลงมา oversold อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คืออาจจะมองหาจังหวะ buy ขึ้นไปก็ได้ นะครับ โอเคหน้า buy เนี่ยมองได้เป็น2เคสนะครับเคสแรกก็คือชน low เงี้ยแล้วเด้งขึ้นนิดนึงนะครับใจดีเด้งขึ้นให้นิดนึง แต่ถ้า worst case เลยก็มาที่ เนี่ยแหละครับ1656โดยประมาณนะ บวกกับถ้ามันลงมาได้เนี่ยผมจะ เข้าแบบ aggressive เลยนะเพราะว่า มันเป็น divergence ใน day ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากเข้ารอๆนิดนึงนะครับเข้าที่ไส้เลยเราก็ นี่นะครับตี Fibo extension ตรงนี้ นะครับแล้วเป็นรอที่นู่นเลย127นะครับ127.2นะครับก็ประมาณ1655เนาะก็ใกล้เคียงกับ demand zone ที่อยู่ตรงนี้พอดีนะครับอันนี้ demand zone ใน level day เลยนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบ ในโซนตรงนี้มีอะไรบ้าง นะครับ มี rally base rally นะครับมี divergence นะครับมี RSI oversold นะครับผมเท่านี้ก็ เพียงพอให้เราเล่นหน้า buy ขึ้นมาตรงนี้นะครับ buy ตรงนี้จะเป็น จุดที่ได้เปรียบเลยนะครับเพราะว่าอะไรภาพเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับภาพนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วแต่มันเป็นใน time frame ย่อยนะครับผมภาพนี้คืออะไร นะครับมันคือบริเวณตรงนี้ ถ้าเราสังเกตดีๆเนาะ นะตรงนี้ โอเค เห็นไหมว่ามันเป็น divergence นะครับ เป็น divergence อาจจะไม่ไดฮะ โอเคเอาไม่ใช่ใน time frame day ขออภัยครับ H4 H4 นะครับใน H4 เนี่ย divergence ลากยาวมาตรงเนี้ยนะครับ divergence ลากยาวลงมาตรงนี้ เห็นไหมแล้วราคาก็จะขึ้นแรงๆไปทีหนึ่งนะครับ โดยประมาณ 5,000 กว่าจุด นะครับ ก็เราอาจจะได้เห็นภาพชุดนี้เกิดขึ้นอีกทีนะครับ เมื่อ ราคาหลุดโลตรงนี้มานะครับ หลุดลงมาที่ไปที่ผมบอก 1655 นะครับ แล้วก็อาจจะขึ้นมา อีกเซตหนึ่งนะครับ ใหญ่ๆนะครับผมเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็รอนะครับ รอว่าเขาจะไปทางไหนนะครับ ถ้าเขาหลุดลงมาเลยก็รอ buy ถ้าเขาขึ้นไปหาโซนได้ก็ มอง sell นะครับผมบวกกับว่าใน H4 เนี่ย ตอนนี้ไม่มี Divergence เกิดขึ้นเนาะนะครับ ก็ไปรอลุ้นใน Day แล้วกันเนาะ ใน Day ก็จะค่อนข้างแรงกว่า นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ขีดเส้นใต้ไว้ 500 เส้นนะครับผม 1655 นะครับ ตรงนี้มาถึงยังไงก็ต้องเด้งแน่นอนนะครับ บริเวณนี้ นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ จะเป็นวิเคราะห์คู่ทองเพียงอย่างเดียวเนาะ นะครับ แล้วก็ หวังว่านะครับเพื่อนๆเนี่ยจะนำ บทวิเคราะห์นี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้นะครับ ไปปรับใช้กับระบบเทรดของตัวท่านเองนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์อยากเป็นกำลังใจให้ก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับ